อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคง แล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไป อย่าหวั่นไหวใครขวางกั้น รางวัลแด่คนช่างฝันนะรางวัลแด่คนช่างฝัน ใครที่ช่างฝันก็มักได้รับรางวัลเสมอนะคะ นี่เป็นรางวัลที่พวกเราสามารถมอบให้ตัวเองอย่างง่ายๆ ถ้าไม่ดูแคลนความฝันของตัวเองแล้วนะคะ แล้วปัดฝุ่นความฝันของตัวเองให้กลายเป็นความจริง คุณก็เท่ากับว่าสร้างของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตคุณด้วยตัวคุณเองนะคะ อัตหิอัตโนนาโถกันค่ะที่รักนะคะ เราเท่านั้นเป็นผู้สร้างชีวิตเราด้วยตัวเราเองนะคะ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือและเราสมบูรณ์แบบในร่างกายมนุษย์ เรามีสมองอันอัจฉริยะ เรามีสายตานะคะที่สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเรามีตาพิเศษ เรียกว่าตาที่3มองไกลกว่าสิ่งที่ตาเห็นนะคะ เรามีปากนะคะไว้ชิมริมรสและไว้ใช้เป็นวาจาสัตย์ เป็นคำสัจจะเมื่อไหร่ที่พูดสิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา เรามีจมูกไว้หายใจสูดนะคะในสิ่งที่บริสุทธิ์สูดในเรื่องของความหวังและกำลังใจ สูดในเรื่องราวของความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งให้กับชีวิตเรา เพราะในร่างกายของเรามีทั้งหมด 500 ล้านล้านเซลล์ที่รอการป้อนอากาศนะคะที่มีคุณภาพให้กับชีวิตเรา ตราบใดที่เราจับลมหายใจแล้วภาวนาจิตว่าสิ่งที่เป็นอากาศเข้าหายใจในขณะนี้ทุกครั้งในการเข้าและออกเรานำสิ่งดีๆเข้าไปให้กับร่างกาย ทุกเซลล์ทุกอณูได้รับความสดชื่น ได้รับความรัก ได้รับในเรื่องราวนะคะความสมัครสมานสามัคคี เพราะการองค์นะคะการที่มารวมตัวกันเป็นตัวเรามันจะต้องมีเรื่องราวของแรงปรารถนาที่นะคะร้อยรัดนะคะด้วยความรักอย่างไร้เงื่อนไขด้วยการที่จะลุกขึ้นมานะคะเป็นองค์ประกอบของผู้สร้างที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ แต่ละร่างกายแต่ละคนล้วนเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่นะคะจากการใช้ลมหายใจ อันมากมายเหลือเฟือนะคะไม่มีหมดไม่มีเสี้ยงไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะนี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้คุณค่าในร่างกายของเราเพื่อที่จะเป็นนำไปสร้างพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่หนุนเราจากความปรารถนาหรือความฝันและจินตนาการรวมทั้งเอามาเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ก่อร่างสร้างตัวจาก1สมอง2มือของเรานี่ถึงจะเรียกว่า1สมอง2มือสร้างชีวิตอย่างแท้จริงนะคะการสร้างชีวิตนะคะเป็นเรื่องราวของการที่สร้างจากโลกภายในของเราก่อนเมื่อสร้างเสร็จนะคะจึงออกไปนะทำเป็นนะคะรูปธรรมจากโลกภายนอกก็ออกไปนะคะตามจุดหมายปลายทางเพื่อทำงานของเราให้สอดคล้องกับแผนแม่บทที่เราวางให้กับชีวิตเรานะคะแผนแม่บทที่เราวางไว้ให้กับชีวิตเรามันจะเป็นทิศทางชัดเจนให้กับเราโดยที่ไม่ต้องเดินวนนะคะเดินวนเหมือนงูกินหางนะคะเดินวนอยู่ในเขาวงกตในเรื่องของปริศนาของชีวิตให้เรามึนกับหัวและก็มึนกับชีวิตเราเรามีเป้าหมายเพราะเราสร้าง master plan ในโลกภายในเสร็จเรียบร้อยเมื่อนะคะเราถูกใจชอบใจในสิ่งที่เรานะคะสร้างเสร็จในชั้นของโลกภายในเรียกว่าจิตของเราปรารถนาแล้วแหละนะคะมันมีความตั้งมั่นแล้วเมื่อมีความตั้งมั่นแล้วลงมือทำเราจะได้รับสนับสนุนจากพลังงานนะคะที่สนับสนุนกับตัวเรามากมายก่อให้เกิดนะคะความสำเร็จได้ทุกสิ่งที่เราต้องการขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ